เริ่มต้นเลยนะครับ ต่อมไทรอยด์คืออะไร ต่อมไทรอยด์นี่ถือว่าเป็นต่อมไร้ท่อ ทำไมถึงเป็นต่อมไร้ท่อ ก็คือมันมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนที่หนึ่ง แล้วมันก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เลยเรียกเป็นต่อมไร้ท่อ เป็นต่อมไร้ท่อที่อยู่บริเวณคอ ถ้าดูก็อยู่แถวนี้นะครับ ต่อมไทรอยด์มีรูปสองข้างนะครับ ซ้ายกับขวาเป็นรูปปีกผีเสื้อใช่ไหมครับ มีแกนเชื่อมอยู่ตรงกลางนี้ มีหน้าที่อะไรครับ ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่อะไร ก็มีหน้าที่สร้างไทรอยด์ฮอร์โมน ไทรอยด์นะฮอร์โมนมีหน้าที่อะไร ก็ควบคุมการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ถ้าขาดไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เผาผลาญพลังงานไม่ดี ก็เกิดอาการอ้วนฉุขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราในที่นี้หรือคนที่เคยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่หมอบังคับให้อ้วน <laughs> ใช่ไหมครับ บอกว่าให้หยุดยาเถอะ ให้อ้วนฉุหน่อยๆ ถ้าไทรอยด์ฮอร์โมนเยอะล่ะนะครับ ก็ตรงกันข้ามเผาผลาญพลังงานเยอะ ก็ <laughs> active ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ มีการเผาผลาญพลังงานตลอดเวลา active จนกระทั่งเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ อยู่เฉยๆก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เพราะฉะนั้นอาการหนึ่งของผู้ป่วยที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษก็คืออยู่ๆก็เหนื่อย ทำอะไรก็เหนื่อยนะครับ ใจสั่นตลอดเวลา ก็เช่นเดียวกัน พวกเราบางคนหรือคนที่เป็นคนไข้บางคนก็อาจจะมีช่วงหนึ่งหรือช่วงน้อยๆที่ปรับยาจนกระทั่งไทรอยด์ฮอร์โมนเยอะเกินจนกระทั่งเหนื่อยก็อาจจะมี เพราะฉะนั้นพวกเราเองหรือว่าคนไข้เองนะครับที่รับยาอยู่เนี่ยเราก็สังเกตได้ ช่วงไหนอ้วนฉุมาเอาแล้ว สงสัยมาแล้วนะครับ ปรับยาไม่ถูกก็อาจจะต้องไปพบแพทย์นะครับ ช่วงไหนที่รู้สึกกระฉับกระเฉงเหลือเกินทำงานไม่ไม่หยุดไม่หย่อนไม่นอนสักทีนะครับ ก็เอ๊ะอาจจะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงไปหรือเปล่านะครับ ก็กลับมาพบแพทย์มาเจาะเลือด วิธีการให้รู้ว่าสูงหรือต่ำก็มีวิธีเดียวคือเจาะเลือดนะครับ โรคของต่อมไทรอยด์ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับแบ่งสองกลุ่มใหญ่ๆ หน่วยนี้หน่วยไทรอยด์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ก็จะรับโรคอยู่สอง สอง สองโรค โรคหนึ่งก็เป็นเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ พวกนี้อาจจะมีก้อนหรืออาจจะไม่มีก้อนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีก้อนด้วยซ้ำ ดูแล้วดูไม่ออกเลยนะครับ อยู่ๆก็มีอาการใจสั่นเหนื่อยง่ายน้ำหนักลด อยู่ๆก็ตาโปนหิวบ่อยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักที ยกเว้นอาจารย์สืบวงศ์นะครับ <laughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เจาะไทรอยด์มาสิบรอบแล้วก็ปกติ <laughs> นะครับ ก็พวกนี้ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับ ฮอร์โมนสร้างมาก ฮอร์โมนสร้างมากเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็เกิดเผาผลาญพลังงานเยอะ ก็เกิด active ตลอดเวลา กินเท่าไหร่ก็ผอมทุกตลอดเวลานะครับ ก็กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่รักษาด้วยยาเป็นหลักนะครับ ให้ยากิน ยาที่กินก็เป็นยาต้านไทรอยด์ฮอร์โมน ก็เป็นยาต้านการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนใช่ไหมครับ กินสักพักหนึ่งก็มักจะดีขึ้น แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะส่งมาให้อาจารย์ภาวนา อาจารย์ฤดีช่วยจัดการหน่อยนะครับ ก็มีการใช้สารไอโอดีนเพื่อช่วยลด ถ้าไม่ดีอีกทำยังไงก็ค่อยส่งมาที่ผมผ่าตัด ผมไม่ค่อยชอบผ่านะครับ เพราะนั้นอย่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มนี้เราเริ่มที่ยากินเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะได้ผลนะครับ ส่วนใหญ่ กลุ่มที่สอง คือกลุ่มนี้ กลุ่มที่เป็นก้อนที่คอเดินมาถึงปุ๊บอ้าวเพื่อนทักว่าเป็นก้อนใช่ไหมครับ อันนี้แหละคือกลุ่มที่นั่งอยู่ในนี้ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนั้น ไม่เพื่อนทักก็ส่องกระจกแล้วเอ๊ะ แต่งหน้าอยู่เอ๊ะ อะไรวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ ก้อนนี้ก็วิ่งขึ้นตามการกลืนนะครับ พอกลืนน้ำลายปุ๊บก็วิ่งปรึ๊ด กลุ่มนี้เองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อไม่ร้ายก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนที่ไทรอยด์อย่างนี้ นะก้อนนี้เองอาจจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็ได้ แต่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อนที่เป็นมะเร็งก็จะเป็นก้อนที่ไม่มีพิษ คำว่าไม่มีพิษก็คือมันไม่ได้สร้างไทรอยด์ฮอร์โมนเยอะ เพราะนั้นอาการก็ปกติ ดูเหมือนคนปกติกระฉับกระเฉงเหมือนคนปกติ มีอยู่อย่างเดียวคือมีก้อนวิ่งขึ้นไปมา เพราะนั้นจะทำให้พวกเราชะล่าใจ เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ยุบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ delay หรือว่าช้าไปนิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้เองเป็นความน่ากลัว ก็คือว่ามันไม่มีอาการอะไรที่ชัดเจนนอกจากก้อนอย่างเดียวนะครับ ก้อนนี้เองจะเป็นมะเร็งหรือจะเป็นเนื้อธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้ครั้งแรกเองเราก็ยังไม่รู้นะครับ วิธีการที่จะรู้ก็มีในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีสองอันใหญ่ที่เราทำกัน เพื่อให้รู้ว่าก้อนอันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายนะครับ ก็คือการทำอัลตราซาวด์ไทรอยด์ก็อัลตราซาวด์ที่คอนะครับ อัลตราซาวด์เราก็ทำแบบนี้นะครับ เราก็เอาเครื่องมือเล็กๆ เอาเจลเย็นๆทานะครับ พออัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บอาจารย์จะทำอะไร ก็อย่างที่ว่าถ้าอาจารย์เจาะ ถ้าอาจารย์อัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บไม่ใช่แน่นอน ก็ส่งกลับ ก็ไม่ต้องทำอะไร นะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่เป็นอะไร หรืออาจารย์ไม่แน่ใจ หรือคิดว่าใช่ ก็ต้องเจาะเอาเซลล์ไปตรวจ ก็จะใช้เข็มเล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ เจาะเอาเซลล์ไปตรวจ นะ เขาก็จะบอกเรานะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ การเจาะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าสูง แล้วก็ถือว่าเป็นวิธีที่ ดีที่สุดในปัจจุบัน ที่จะ วินิจฉัยมะเร็งต่อมไทรอยด์ ก็คือเจาะแล้วเอาเซลล์ไปดู นะครับ ส่วนจะดูละเอียดแค่ไหนจะอะไรแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยี ในปัจจุบันมีการดูถึงระดับยีนหรือสารพันธุกรรมในสิ่งที่เจาะส่งตรวจ ซึ่งในเมืองไทยเองเราพยายามที่จะทำเกิดขึ้นนะครับ ในไม่ช้าเราคงได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทีนี้ความแตกต่างล่ะ เนื้องอก ถ้าเจาะมาแล้วเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งมันแตกต่างกันยังไง มันก็มี ข้อนิดๆให้เราคิดว่าเออมันน่าจะเป็นหรือไม่เป็นมะเร็งนะครับ ถ้าคนไข้รู้หรือแพทย์รู้ก็เราจะได้เออจะใช่หรือไม่ใช่ดีนะ ถ้าเป็นมะเร็งก็อาจจะโตเร็วนะครับ แต่มะเร็งบางอย่างก็โตช้านะ มะเร็งไทรอยด์บางอย่างโตช้า นะครับมะเร็งไทรอยด์มีใหญ่ๆอยู่สี่แบบ นะครับบางแบบก็โตช้าบางแบบก็โตเร็ว ก้อนที่อาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตนอกจากมีก้อนที่วิ่งขึ้นลงข้างๆข้างบนแล้วข้างๆดันคำได้ก้อนอีก อืมพวกเนี้ยนะเพราะมะเร็งเนี่ยครับก็จะไปต่อมน้ำเหลืองถ้าเนื้องอกธรรมดามันก็จะอยู่ที่แค่ไทรอยด์ไม่ค่อยวิ่งไปต่อมน้ำเหลือง ความร้ายกาจของสิ่งที่เรียกว่ามะเร็งนะครับนะครับสิ่งที่เรียกว่ามะเร็งสิ่งมีชีวิตที่แปลกปลอมเข้ามาที่เรียกว่ามะเร็งก็คือมันมีการแพร่กระจายไปได้ อันนี้คือสิ่งที่เรากลัวที่สุดนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่แพร่กระจายไปแล้วเนี่ยทำให้การรักษายากขึ้น แต่รักษาได้นะครับแต่ยากขึ้นนิดนึงนะครับเราเหนื่อยนิดนึงลงทุนหนักนิดนึง ถ้าเป็นเนื้องอกธรรมดาก็ไม่มีการแพร่กระจายนะครับ การรักษามะเร็งก็ ต้องผ่าตัดบวกกับวิธีอื่นๆอีกมากมายผ่าตัดอย่างเดียวอาจจะไม่พอแต่ นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ก้อนที่ต่อมไทรอยด์รู้ว่าเป็นก้อนแน่นอนแล้วที่ต่อมไทรอยด์นี่แหละนะครับส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่มะเร็งหรอกนะครับมีเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองหนึ่งในสิบเท่านั้นเอง ที่คนมีก้อนแล้วจะเป็นมะเร็ง นะครับ ทีนี้มาดู ถึงมะเร็งบ้างคราวนี้เรามาโฟกัสที่มะเร็ง มะเร็งต่อมไทรอยด์เองนะครับสิ่งที่เวลาเป็นแพทย์ก็จะโดนถามเสมอเป็นระยะไหนเป็นระยะไหนระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่มะเร็งก็จะมีสี่ระยะ ในมะเร็งต่อมไทรอยด์เองเราไม่ค่อยใช้ระยะบ่อยนะครับก็เราก็รู้ไว้ก็ได้นะครับสาเหตุที่เราไม่ใช้ระยะบ่อยเพราะว่ามะเร็งต่อมไทรอยด์ส่วนใหญ่แล้วเป็นมะเร็งที่ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันไม่ค่อยดื้อ เนาะเป็นมะเร็งที่เรียกว่าดีเกือบจะบรรดาเกือบจะดีที่สุดในบรรดามะเร็งทั้งหมดในโลกนี้เท่าที่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองผลการรักษา ก็ดีมากนะครับถ้าเราดูเองคนไข้ผลการรักษาเองในกรณีที่เป็นมะเร็งยังไม่มีการแพร่กระจายนะครับยังไม่แพร่กระจายไปที่อื่นเนี่ยอยู่กันได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับว่าถ้าเกิดเรารักษาตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเรามีโอกาสอยู่ได้จนเสียชีวิตจากโรคอื่น การจะแบ่งว่าเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่เราจะอาศัยขนาดนี้นะครับขนาดของก้อน นะครับต่อมาถ้ามันรุนแรงมากขึ้นมันจะจะกินออกมานอกต่อมไทรอยด์ นะครับ อันนี้แหละคือความร้ายกาจของมะเร็งที่แตกต่างจากเนื้องอกธรรมดาถ้าเนื้องอกธรรมดามันจะไม่กินออกมานอก นอกเขาเรียกเป็นนอกแคปซูลแคปซูลคือเยื่อเปลือกหุ้มนะครับถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยมันถึงจะกินออกมานอกเปลือกหุ้ม ว่ามันไปกินอะไรล่ะ มันก็ไปกินอันข้างๆ ข้างๆมันมีอะไรล่ะ มันก็มีกล้ามเนื้อ มีหลอดอาหาร มีหลอดลม พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งเองก็บางคนก็จะ หลอดลมก็จะหายใจเหนื่อยๆลำบาก รู้สึกว่าหายใจลำบากบางที รู้สึกว่าบางครั้งกลืนก็ติดๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่บอกว่า เอ้ย น่าจะเป็น หรือเป็นลักษณะที่บอกว่าน่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็ง ต่อมา พอมันออกมาข้างนอก ออกนอกเปลือกหุ้มเสร็จปุ๊บมันไปไหน มันก็ไปต่อมน้ำเหลืองข้างๆ ทำไมมันถึงไปต่อมน้ำเหลืองข้างๆล่ะ เพราะมันเป็นทางที่มันอยากจะวิ่งไป มะเร็งนิสัยมันเสีย มันชอบจะวิ่ง ไม่อยู่ที่ไทรอยด์หรอก มันวิ่งไปที่อื่น ชอบไปที่ปอด ชอบไปที่กระดูก เนี่ยครับ เวลามันหาทางวิ่งมันก็หาถนน ถนนที่จะส่งมันไปก็คือหลอดน้ำเหลือง มันก็วิ่งเข้าไปสู่หลอดน้ำเหลือง แล้วก็วิ่งไปตามปอดตามกระดูก นะครับ เนี่ยครับ พอมันวิ่งไปหลอดน้ำเหลืองเสร็จปุ๊บ มันก็ไปปอดบ้าง ไปกระดูกบ้าง นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ไปปอดไปกระดูกก็กลายเป็นระยะที่เรียกว่ามีระยะแพร่กระจาย อย่างที่ว่าก็ทำให้เรารักษายากนิดนึง นะ ยากนิดนึงถึงปานกลางถึงมาก <laughs> ก็คือแล้วแต่ความรุนแรงว่ามันจะไปมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าไปปอดเต็มไปหมด เราก็ <sighs> ยากนิดนึง <laughs> ถ้าไปปอดจุดเดียวแล้ว ยากนิดเดียว อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือย้ำว่ามันรักษาได้นะครับ การรักษามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นมะเร็งที่คอเสร็จปุ๊บการรักษาก็ เริ่มที่การผ่าตัด นะครับ ตามมาด้วยการกลืนรังสี ตามมาด้วยการกินยา บวกลบการฉายรังสีภายนอกนะ บางคนก็ครบทุก option นะครับ เป็นก็เป็นคนพิเศษ <laughs> ได้ทุก option บางคนก็โดน option เดียว ส่วนใหญ่จะโดนสาม option ผ่าตัดกลืนรังสี แล้วก็กินยา ก็คือส่วนใหญ่นะครับ น้อยคนที่จะโดน option เดียว พวกโดน option เดียวก็คือเจอเร็ว เจอโดยบังเอิญ พวกนี้ scenario ก็คือส่วนใหญ่แล้ว เดินมาถึงปุ๊บ อ๋อ ไม่มีอะไร คำคำเพื่อนทักมาอัลตราซาวด์แล้วเจอ ปรากฏว่าเป็นเล็กนิดเดียวนะครับ ก็เป็นโดน option เดียว ทีนี้มาดูการผ่าตัดบ้างนะครับ หัวข้อวันนี้การผ่าตัดกับมะเร็งต่อมไทรอยด์นะครับ ก็การผ่าตัดเราก็จะลงแผลเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะลงแผลเป็นแบบนี้ ก็จะมีส่วนน้อยเหมือนกันที่แผลจะต้องยาวขึ้นไปแบบนี้ ก็คือกลุ่มที่เป็นเยอะมีต่อมน้ำเหลืองเยอะ ก็ตรงไปตรงมานะครับ เป็นน้อย ก็ลงน้อย เป็นเยอะก็ลงเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นลงแผลแบบนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยมีแผลเป็นให้เห็น ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นน้อย จริงๆแล้วแผลที่มะเร็งต่อม เอ่อ แผลผ่าตัดที่ไทรอยด์เนี่ยเป็นแผลเป็นน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าไปถามดูก็มักจะมีรอยแบบ ให้พอเตือนใจเล็กน้อย แต่ไม่ได้ให้ทรมานใจ <laughs> ใช่ไหมครับ การผ่าเอาไทรอยด์ออกส่วนใหญ่ที่เราทำเลยนะครับ ก็คือการตัดออกทั้งหมด นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานในการผ่าตัดปัจจุบันส่วนใหญ่ นะครับ ผ่าตัดออกทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ เคยมีแบบนี้เหลืองๆเป็นต่อมไทรอยด์ก็จะเปลือยเหลือเฉพาะหลอดลม สิ่งสำคัญที่หมอจะต้องพยายามทำให้ได้ก็คือเก็บไอ้เม็ดเล็กๆสี่อันนี้ไว้ เขาเรียกว่าเป็นต่อม พาราไทรอยด์ พาราแปลว่าข้างๆนะครับ พาราไทรอยด์คือต่อมข้างๆไทรอยด์ จะมีบางคนเหมือนกันนะครับ โชคดี ก็ไม่โดนทั้งหมด กลุ่มนี้เองก็เป็นกลุ่มที่เป็นน้อยๆ เป็นเริ่มต้นจริงๆนะครับ ก็เล็กมากไม่ถึงหนึ่งเซนอย่างเงี้ยนะครับ อายุก็น้อย ต่อมน้ำเหลืองก็ไม่ไปอะไรเงี้ยนะ พวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะตัด แล้วก็เจอโดยบังเอิญ ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเป็น แต่พอตัดแล้วเป็นนะเป็นก็เป็นแค่มิลสองมิลสามมิลเงี้ยเนาะ ก็เล็กมาก เพราะนี้เราก็เอองั้นก็รอดูแล้วกันนะครับ ก็แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็ยังเหลือทำงานได้ แต่ทำงานได้พอหรือไม่พอนี้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องเจาะเลือดดู สรุปนะครับ ผ่าตัดเราก็ลงมีดตรงนี้ที่คอส่วนใหญ่ แผลสวยรับรองนะครับ ใครทำก็สวย ตัดออกทั้งหมด หรือตัดออกแค่ครึ่งเดียว อันนี้เป็นการรักษาหลักของการผ่าตัด มะเร็งต่อมไทรอยด์ บางคนเจอ option พิเศษ <laughs> นอกจากจะตัดต่อมไทรอยด์แล้วก็จะเจอ option ตัดต่อมน้ำเหลืองด้วย นะครับตะกี้ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมว่ามะเร็งมันชอบวิ่งออกจากตัวก้อนไทรอยด์ มันชอบนักกระดูกกระปอด มันก็หาทางหาถนนไป นะครับ ถ้า มันมีต่อมน้ำเหลืองโตเราก็ตัดก็คือเราเหมือนตัดทางมัน ตัดทางเดินมันเพื่อลดโอกาสที่จะไม่ให้มันไปปอดกับกระดูก นะครับก็คือการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่คอออก ต่อมน้ำเหลืองที่คอมันมีเยอะมาก นะเดี๋ยวจะพูดต่อเหมือนกันว่าบางคนตัดต่อมน้ำเหลืองไปแล้วก็ยังขึ้นที่ต่อมน้ำเหลืองอีกหมอตัดไม่หมดหรือไงหมอตัดให้ได้ไม่หมดจริงๆนะครับต่อมน้ำเหลืองมันมีเยอะมากเราก็พยายามตัดให้เยอะที่สุดแต่มะเร็งมันก็เก่งนะครับบางครั้งเราตัดถนนนี้ทิ้งมันก็ไปสร้างถนนใหม่ขึ้น เนอะมันเราตัดทางหลักทิ้งมันก็ไปหาทางรองวิ่งวิ่งวิ่งไปได้ นะขึ้นอยู่กับ ความเจนจัดของเซลล์ <laughs> ก็คือความเชี่ยวของมันก็คือภาษา การแพทย์ก็คือความรุนแรงของมัน อันนี้ก็เป็นแผลผ่าตัดแบบจริงๆนะคนนี้ก็เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ก็เป็นแบบนี้ นะฮะคนนี้เป็นสาวๆก็เห็นชัดนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่แถม option ว่าโดนผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองด้วยคนนี้ก็เป็นเยอะนะครับก็ตัดต่อมน้ำเหลืองด้วยคนนี้อายุน้อยอายุยี่สิบแปด นะ ก็โดนยาวนิดหนึ่งนะครับคนนี้เป็น type ที่เป็นรุนแรงด้วยนะเป็น anaplastic type ก็ ตัดเพราะอายุ ยี่สิบแปด <laughs> นะ ก็ยังอยู่ดีนะครับ
ช่วงหน้าในรายการเล็กๆเปลี่ยนโลก เรากลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับโรคมะเร็งไทรอยด์กันต่อได้อีกสักครู่ กลับมาพบกับรายการเล็กๆเปลี่ยนโลกในโครงการอบรมและให้ความรู้สู่ประชาชนเรื่องสุขกายสุขใจได้แม้เป็นมะเร็งไทรอยด์กันต่อเราไปฟังวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับมะเร็งไทรอยด์วิธีการดูแลและวิธีการรักษากันต่อในช่วงนี้
หลังผ่าตัดล่ะจะเกิดผลอะไรขึ้นกับเรา ผมเชื่อว่าทุกคนส่วนใหญ่ในห้องนี้ที่เป็นคนไข้ก็ผ่าน stage นี้มา อันที่หนึ่ง ก็พอตัดถ้าตัดทั้งหมดไปก็ไม่มีไทรอยด์ก็ต้องกินยาไทรอยด์ฮอร์โมนไปตลอดชีวิตนะครับ กินยาเพื่อให้ระดับฮอร์โมนอยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการ การลืมวันสองวันก็ไม่เป็นไร ลองสองวันต่อเดือนนะ ไม่ใช่วันสองวันต่อสองวันนะครับ <laughs> อาจจะต้องกินแคลเซียมทดแทนในบางคน เพราะว่าเราถ้าเราเก็บต่อมพาราไทรอยด์ไว้ไม่ได้ หรือเก็บได้แต่ว่าทำงานไม่พอก็ต้องกินแคลเซียม ส่วนใหญ่ก็ต้องกินแคลเซียมในระยะสั้นๆ ระยะสั้นๆ อาจจะสักสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะค่อยๆถอยแคลเซียมออก ก็เหลือกินในโดสน้อยๆนะครับ เพราะว่าคนทั่วไปบางทีก็กินแคลเซียมเป็นยาบำรุงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไปซื้อตามร้านขายยาอยู่แล้วถ้าซื้อร้านขายยาแพงก็มาเอากับเราก็ได้นะครับ <laughs> ก็แจกให้ ถ้าแคลเซียมต่ำมากจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดอาการชาปลายมือปลายเท้า ในที่นี้ใครเคยชาบ้าง ยกพรึบเลย <laughs> ชาตามมือตามเท้ารอบปากใช่ไหม แรกๆเขาจะมีทรายแล้ว พอเริ่มจุ๊บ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 รอบปากมาแล้วนะ ก็รีบไปคว้าแคลเซียมมากินก็จะดีใช่ไหมครับ ถ้าโชคไม่ดีบางคนโชคไม่ดีจริงๆก็กินแคลเซียมเยอะหน่อย นี่กินแคลเซียมกี่เม็ดครับ เก้าเม็ด มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความรุนแรงเหมือนกันของการที่ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์จะเก็บได้ไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคเหมือนกัน กลุ่มที่เราต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่ต่อมพาราไทรอยด์จะทำงานได้น้อยนะครับ อาจจะมีเสียงเปลี่ยนเสียงแหบได้นะครับ บางคนก็มัก ก็จะเป็นชั่วคราว สามเดือนก็หายถ้าเกิดปีหนึ่งแล้วไม่หาย ส่วนใหญ่ถ้าหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วไม่หาย มันก็มักจะไม่หาย แต่เรามีวิธีนะครับ ในปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะช่วยผ่าตัดแก้ไข อาจจะต้องมีการผ่าตัดซ้ำ ทำไมถึงเกิด เอ่อ เสียงแหบ ก็อธิบายว่าเป็นเพราะว่ามีเส้นประสาทเล็กๆเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งเข้าไปในกล่องเสียงเพื่อไปเลี้ยงกล่องเสียง ถ้าเส้นประสาทเส้นนี้ช้ำ ก็จะแหบชั่วคราว ถ้าเส้นประสาทเส้นนี้ ถูกตัดขาด ก็จะแหบถาวร นะครับ ก็จะมีบางคนเหมือนกันที่มะเร็งมันกินเข้าไปอ่ะเราก็ต้องเลือกที่จะตัดเส้นประสาท แล้วก็ตัดเอามะเร็งออกไปนะครับ ก็จะมีเหมือนกัน โดยสถิติก็ประมาณสัก น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะแหบแบบถาวร อันนี้เป็นเหมือนกันต่อมพาราไทรอยด์จะเห็นว่าเป็นต่อมเล็กมากๆ ต่อมขนาดประมาณสัก สาม มิล สี่ มิล สี่ ต่อม ตะกี้บอกว่าบางคนโชคไม่ดีต้องผ่าตัดซ้ำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีภาวะแทรกซ้อน อันนี้หมายถึงผ่าตัดซ้ำทันทีก็มักจะเป็นเลือดออก แต่กลุ่มหนึ่งก็ผ่าตัดซ้ำเพราะมีการเกิดซ้ำของโรค ส่วนใหญ่เลยก็มักจะเกิดที่ต่อมน้ำเหลือง อย่างที่ว่าตะกี้ต่อมน้ำเหลืองเป็นที่ที่มันชอบไปอะนะไม่รู้ทำไมนะสงสัยเคมีมันตรงกัน <laughs> นะ มันก็จะชอบไป ถ้า แพทย์ดูแล้วติดตามไปแล้ว อืมชักไม่แน่ใจผลเลือดก็มีเซลล์มะเร็งขึ้นนะฮะตรวจอัลตราซาวด์ก็มีก้อนที่คอโตเจาะไปแล้วโป๊ะเชะเกิดซ้ำขึ้นก็จะส่งมาให้ศัลยแพทย์ผ่าตัดซ้ำบางคนถูกผ่าต่อมน้ำเหลืองไปแล้วแต่แรก ก็เกิดซ้ำได้นะครับที่ต่อมน้ำเหลืองอย่างที่เรียนให้ทราบว่าต่อมน้ำเหลืองมีเยอะมากเราไม่มีทางตัดออกได้ทั้งหมดหรอก เมื่อไหร่ที่ต้องตัดซ้ำอันที่หนึ่งก็เกิดซ้ำในต่อมน้ำเหลืองซึ่งอันนี้แพทย์ไม่ว่าจะเป็นรังสีแพทย์แพทย์ที่ให้การ กลืนแร่ หมอแล้วก็คนไข้ก็จะปรึกษากัน ถ้าเกิดซ้ำแล้วมีขนาดใหญ่พอสมควรที่สามารถผ่าตัดได้ก็จะส่งมาปรึกษาเพื่อผ่าตัดซ้ำแต่ก่อนที่จะผ่าตัดซ้ำก็มักจะให้ยาไอโอดีนก่อนลองก่อนถ้าให้ไอโอดีนหรือกลืนน้ำแร่ซ้ำๆๆไปแล้วไม่ตอบสนองก็จะส่งมาผ่าตัดการรักษามะเร็งนะครับที่วิ่งไปตามท่อตามหลอดน้ำเหลืองต่างเรายังหวังผลได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อให้หายในมะเร็งต่อมไทรอยด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เป็น papillary และ follicular นะครับเวลาเราเป็นมะเร็งเราถามแพทย์นิดนึง นะครับเป็นแบบไหนคะ นะเป็นแบบไหนครับ นะถ้าเป็นแบบ papillary เราก็ยิ้มแฉ่ง เพราะถ้าเป็นแบบ anaplastic ก็ไม่มานั่งในนี้ <laughs> นะครับเพราะ anaplastic เป็นอีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับมีสองคำถามนะครับคำถามแรกบอกว่ามะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมนะครับมีบางอย่างเหมือนกันที่น่ากลัว กลุ่มไหนที่เป็น anaplastic เนี่ยโตเร็วนะครับแล้วก็มักจะไม่มีทางรักษา ไม่ตอบสนองกับยา ฉีดยากินใดๆตอบสนองกับการผ่าตัดอย่างเดียว แล้วข้อเสียของมันก็คือมาทีไรปุ๊บผ่าไม่ได้สักที นะครับอันนั้นเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่น่ากลัว แต่โชคดีเหลือเกินนะครับที่มันเจอน้อย ที่เจอบ่อยๆคือสิ่งที่เรียกว่าเป็น papillary กับ follicular แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นแบบนั้นซึ่งอันเนี้ย เอ่อไม่ใช่ไม่น่ากลัวนะครับ แต่น่ากลัวน้อยหน่อย นะครับเพราะยังคำว่ามะเร็งขึ้นชื่อว่าเป็นมะเร็งเนี่ยก็คือความน่ากลัวแล้ว น่ากลัวน้อยหน่อยหมายถึงหนึ่งผ่าตัดได้เพราะเทคโนโลยีมันมี สองยามีที่ยาที่ให้ปัจจุบันนี้คือการกลืนน้ำแร่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามัน มัน เฉพาะเป้าเลยนะครับไอโอดีนมันจะไปจับเฉพาะที่ไทรอยด์กลุ่มที่ให้ยาเคมีบำบัดพวกนี้เป็นกลุ่มที่บางครั้งมันไม่เฉพาะเป้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามะเร็งต่อมไทรอยด์น้อยมากที่เราจะไปให้เคมีบำบัดมีบ้างเหมือนกันแต่ว่าน้อยมากๆนะเพราะอะไรเพราะว่าให้ไอโอดีนเองมันก็ตอบสนองดีอยู่แล้ว นะตอบสนองดีมากด้วยเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยต้องไปให้เคมีบำบัด นั่นคำถามที่หนึ่งนะครับ คำถามที่สองบอกว่าแคลเซียมที่กินอยู่เนี่ยเป็นแคลเซียมเหมือนที่ขายตามท้องตลาดไหมอะไรนะครับหรือว่าเป็นยาแคลเซียมจริงๆแล้วแคลเซียมที่กินอยู่นะครับมันเป็นแคลเซียมที่มีความเข้มข้นสูง นะครับสูงกว่าเม็ดฟู่สูงกว่าวิตามินที่อยู่ทั่วๆไปนะครับกลุ่มผ่าตัดแล้วมีแคลเซียมต่ำโดยที่มีอาการชัดเจนโดยที่มีผลเลือดต่ำชัดเจนส่วนใหญ่เรามักจะแนะนำให้กินแคลเซียมของเราดีกว่าเพราะมันแคลความเข้มข้นสูงกว่านะครับถ้าไปกินแบบธรรมดาเม็ดเม็ดฟูฟูได้ไหมก็อาจจะได้นะครับแต่ต้องกินวันละหลอด <laughs> กินทีละสิบเม็ดฟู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 นั่นแหละนะครับก็คือต้องกินทั้งวันกลุ่มที่ผ่าตัดแล้วโดนต่อมพาราไทรอยด์แล้วต่อมพาราไทรอยด์ช้ำถ้าโดนไปหนึ่งต่อมก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรโดนไปสองต่อมก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่อาจสองต่อมถ้าทำงานไม่พอเราอาจจะต้องเสริมนิดหน่อยการตรวจมะเร็งต่อมไทรอยด์ถ้าจะเป็นก้อนนี่การตรวจเลือดมักจะไม่เจอนะครับถ้าจะเจอก็คือการทำอัลตราซาวด์แต่การทำอัลตราซาวด์เราไม่ได้ใช้เป็นโปรแกรม check up เนื่องจากการที่เราจะ check up หรือการที่เราจะสกรีนเขาเรียกสกรีนหามะเร็งใดๆเนี่ยเราต้องดูความคุ้มทุนนะครับมะเร็งต่อมไทรอยด์เป็นมะเร็งที่ไม่ได้เจอบ่อยมากเมื่อเทียบกับมะเร็งต่างๆเพราะนั้นถ้าเราต้องเอาคนไข้หรือเอาประชาชนในห้องนี้ทุกคนที่ไม่เป็นอะไรมาทำสกรีนทำอัลตราซาวด์แล้วโอกาสในการเจอเช่นทำ สองหมื่น ครั้งเจอหนึ่งครั้งก็ไม่คุ้มนะครับเพราะนั้นเราจะ check up เฉพาะมะเร็งที่เจอบ่อยนั่นคือมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้มะเร็งปอดอย่างเงี้ยเราจะ check up ส่วนมะเร็งไทรอยด์เราไม่ได้ check up ประเด็นหนึ่งก็คือว่าการ check up แล้วเจอก้อนที่หนึ่งเซน กับเอ่อสามมิลก็ไม่ได้มีความแตกต่างในแง่ของ การรอดชีวิตก็คือ ก็คือไม่ตายเหมือนกันไม่ว่าจะเจอที่ หนึ่งจุดห้า เซนหรือเจอที่สามมิลผลการรักษา ได้เท่ากันคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอดตายที่ ยี่สิบ ปี